ไป มาเม็ดมาเม็ดไว้ไว้
ดีเก
ขวาเอมองตาขวา ขวา ขวา
ที่ห้าอาแง่แดงวันธงน้ำเงิน พี่เลี้ยงนั่งลงพี่เลี้ยงนั่งลงถ่ายถ่ายถ่าย นั่งลงแล้ว โอ้ เอาแล้วโดนหมัดแล้วเอา เอา ไอ้แง่ อาแง่ ไอ้แง่เอาโดนไปขา วันธงไปขวาไอ้แง่ไปขวาขึ้น เข้า ไอ้แง่ขวา เอาละว่าถูกคู่ละวันนี้มา ใครจะโดนของใคร วันธงเตะขวาเตะขวา เอาละไอ้แง่โดนเตะขวาเตะขวาไม่โดน เอาระวังหัวกันด้วย ระวังหัวเอาสับศอกเอา เดี๋ยวมีแตกเดี๋ยวมีแตก สับศอกหยุดหยุดก็หยุดนะครับฟังกรรมการ หยุดเราต้องหยุดเลยนะครับ เอาออกอาวุธเลย อาแง่ฝ่ายแดง วันธงฝ่ายน้ำเงินเตะขวาแง่เตะขวา เอาเตะขวาแล้วเตะขวาไม่โดนเลย เอาแล้ว วันธงยิ้มครับโดนเตะขาไปสองที ไอ้แง่ วันธงเตะขวาเตะซ้ายขวา เอ้ย ทิ้งกันไปล็อกอ่ะ มันชกไปยิ้มไปบอกเฮ้ยไอ้แง่ขิงเอา เฮ้ยเอา ตามเข้าโอ้โหเข้าตรงนี้เอาขวาเอา เข้าเลย เอาแล้วเจอเข่าไปสองดอกวันธง ระวังหัว เตะขาไอ้แง่ต่อยขวา เอายังไงไอ้แง่ได้เข่า เข่าใช้ได้ไอ้แง่ไว้เฮ้ยเฮ้ย ทิ้งยันนอนอย่างเดียวป่ะ หมดยก อ้าวยกที่สองมีคะแนนนะเต็มที่เลย โทโทโท อาแงไฟแดงวันทองน้ำเงินเอ้าแลกเย็บคนละทีเอาแล้วเล่นแบบแทงขวาอาแง อาแงเตะขวาเตะซ้ายขวาซ้ายขวา เอาไอ้แงไป เอาบวกแล้ววันทองเข้าอาแงไป เอา ยึกยักยึกยักเย็บซ้ายเตะขวาลำตัวขวาแง เอาอย่างไงวันทง วันทงเดินก็หา ต่อยขวาไม่โดน ไอ้แก้มือขวาแล้วขวาไม่โดน ขวาเอ้ย วันนี้นักชกเหรียญทองโดนไอ้แง่หวดแล้วเอา เจอนักมวยแบกข้าวโพดได้เหรียญเงินมานี่ไอ้แง่ ไอ้แง่ปั๊บ ไปไปทางไอ้แง่ซ้ายขวา เอาแล้ว เอาแล้วนี่ ไอ้แง่ชกไปยิ้มไป ปากแดงเลยครับมันเคี้ยวหมากเนอะไอ้เตะขวาวันทองเย็บซ้าย เอาสวน เอาละเปลี่ยนกันล้มคนละที เอาต่อ ยกสองเตะขวาวันทง เตะขวาไปซ้ายขวาซ้ายขวา เอาขวา เอาแล้ววันทงสับศอกเอ้ยเอ้ย ไอ้แง่ไอ้แง่ เฮ้ย ยิงล้มมวยนี่ว่าไงเฮ้ยเฮ้ยยิงล้มมวยหรือเปล่าวะ โทษสิวะ ไป เอาศอกเอา เอา เอา เข้าไปขวาไงไป บอลยกที่สอง
พี่เลี้ยงนั่งลงพี่เลี้ยงนั่งลง
เอาแล้วโทโทไอ้แง่ขิงโทกองกองแล้วโท โท เอา เอา มันก็จะตีเอาดู เอา เอาโดนบวกมันเอา เอาเข้าแล้วเข้า เข้าแล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว ปากแตกแล้ว วันธง วันธง ไอ้แง่เร็ว โทษ โทษ เร่งแล้วประสานแข้ง โดนหมัดตาเหล่ไปแล้วไอ้แง่ หยุด หยุด ไม่แหว อ้าว ในมันเนี่ย เอามันเนี่ยให้หน่อยนักมวย ขอโทษ นี่ป่ะเฮ้ย ไม่ว่ากัน ไม่ว่ากันครับ ดูด้วยความบันเทิงสนุกสนาน เอา ชนะไปวันธง เอาถ่ายรูปเซลฟี่หน่อย เซลฟี่